สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้มาอัปเดตงานหน่อยนะครับ กับงานขนหินใหญ่นะครับไปลงที่ทำตลิ่งนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อน ที่มีฮิโดรแม็กนะครับอยู่หน้างาน นี่ก็เริ่มลงหินใหญ่แล้วนะครับก็ได้เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันลึกเหมือนกันนะครับต้องลงหินใหญ่เยอะอยู่นะครับ เห็นคนที่คุมงานบอกว่าประมาณหมื่นคิวได้นะครับ ต้องใช้หินใหญ่ อืม หินตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็เลยเอามาขนไปเลยนะครับอืมอีกเยอะเลยนะครับอ่าน่าจะเสร็จนะครับ น่าจะพอใช้นะครับ อืมอันนี้ก็ยังไม่ได้แยกนะครับตัวใหญ่ๆก็มีอีกเยอะอยู่เหมือนกันข้างบน แล้วก็ตักเอาที่ตักได้ไว้ก่อนนะครับ อืมอันนี้ก็ให้ดีทูตัก อืมไอตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับสามสองศูนย์ดี ญี่ปุ่นแท้เลยนะครับอันนี้ ไอแตกต่างกับอ่าไอตัวที่ทำไว้ขายในไทยนะครับ จะมีกรองแก้วอยู่ข้างนอกนะครับอ่าหลัง อ่าห้องคนขับนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ มันจะอยู่ข้างใน แต่แรกผมก็งงเหมือนกันเห็น ว่า ดี ทู ตัวแท้หรือเปล่าว่าแกไปทำเป็นลายเป็นรถ ดี ทู นะครับสามสองศูนย์ ดี นี่ก็ขนไปกับลูกรังไปเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ปูทางด้วยเหมือนกันนะครับหน้างาน มาหน้างานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายนะครับผมมาที่เขาขนหินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปหน้างานอีกทีนึงประเดี๋ยวเขาก็ใส่ลูกรังก่อนนะปูไว้ในดำแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หินนะครับมันจะได้ไม่กระทบกระทั่งกองดำนะครับ ฟันเยอะเกินนะครับแหมจะแซะยากหน่อยนะครับ จริงๆนี่บุงกี ถ้าห้าฟันนี่ก็สวยเลยนะถ้าเจอหินแบบนี้เอาไว้งัดง่ายหน่อย ไม่รู้โชเฟอร์คนเก่านะครับอ่าไปขับอยู่ที่ไหนนะครับอ่า อันนี้โชเฟอร์คนอื่นมาขับแทนนะครับนี่ โชเฟอร์ที่ขับตัว เจ ซี บี อ่าห้าหนึ่งขีด อาร์ หนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลานะครับกว่าจะได้แต่ละดัมลูกหินนี้ จะปล่อยเร็วๆก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ดัมจะสึกเร็วนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ข้างหน้าของตัวรถนะครับดูตอนแกงัดนะครับ อืม อันนี้ฟันเจ็ดฟันเลยนะความจุน่าจะอยู่ หนึ่งจุดสอง คิวได้หรือเปล่านะครับ อืม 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 อืม